อ๋อ
เลขต้นตะเคียน
อ๋อ
ตัวนี้เป็นเลขธูป
เลขทูบจะใหญ่กว่านิดนึงนะ
ค่ะ
เลขแม่แม่เขียนให้เลยนะครับนี่
ค่ะ
แปดเก้าเนี่ย ตอนลงมาพิธีว่าไงนะตอนเขียนสะดุ้ง
สะดุ้ง
สะดุ้งเนี่ย
พอเพิ่นเขียนให้เสร็จสองอันทิ้งให้เราน่ะสะดุ้งตึกเลยน่ะ แต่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 ใจตัวเองชอบตัวนี้
อืม
แต่มือนี่ก็จะ
สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีทุกท่านวันนี้ได้เดินทางมาที่วัดหนองคล้านะครับตำบลไรพินิษ
ตำบลสโหน
ตำบลสโนอำเภอคูขันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
อำเภอขุขันธ์
หลวงปู่ดวงตาที่สามนะครับ เลขแม่น ตั้งแต่เอามาก็เลขเข้านะครับสองงวดติดเลยนะครับเก้า
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดห้าเนาะ
ห้าห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้าถูกมาตลอดนะครับ แล้วหลวงปู่ก็มีไปเข้าฝันคนในบ้านด้วย
แล้วก็ จ้ะ
จ้านะครับอ่ะ
แกไปเอ่อปู่เพิ่นไปขอว่าว แต่เพิ่นเอามาถวายให้แล้ว
อ๋อหลวงปู่ไปเขาไปขอ
ไปขอว่าว
ไปขอว่าวโพที่นี่ไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะเพิ่งมีค่ะ
เออเพิ่งมีโอเรียกว่าวของขวัญนี่ชื่อเพิ่นนะครับ FC เรียกว่าวก็ ไม่รู้อะไรปริศนาท่านหรือเปล่าเนาะสามห้าสองนะครับอ่ะ
อันนี้ว่าวว่าวอันนี้ของเจ้าของที่ถวายหลวงปู่
โอ้เจ้าของที่ถวายหลวงปู่บ่นี่
จ้าใช่ว่าวตัวนี้ของถวายหลวงปู่แต่ตัวนี้ตัวนี้ถึงของหลวงพ่อธรรม
ในคนที่ หลวงพ่อหลวงปู่ทำ
จ้า หลวงปู่ธรรม
ในคนที่หลวงปู่ไปเข้าฝันนี่บ่
ค่ะว่าวอันใหญ่นี่ค่ะ
อันใหญ่อ๋ออ่ะอ่ะสวัสดีพินิจอีกครั้งหนึ่งนะครับพินิจอันนี้จะขอเลขหลวงปู่ด้วยใช่ไหมครับเนี่ยครับอ่ะขอเลขหลวงปู่ดวงตาที่สามนะครับหลวงปู่สวงนะครับ องค์นี้
ขอเหลือกับปูพร้อมเด้อเนี่ย
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่นิดอ่ะ
สวัสดีจ้า
เห็นว่าหลวงปู่ไปเข้าฝันใครนะพี่นิดเล่าให้ฟังนิดนึง
เข้าฝันพ่อทำอยู่ในบ้าน
พ่อทำอ๋อ
เพิ่นขอว่าว แล้วก็แม่ทรงด้วย แต่เพิ่นขอกระดอกเกดกับแม่ทรง
อืม
แต่ยังไม่ได้ดอกเกดให้เลย
อ๋อ
จ้ะ
หลวงปู่ไปเองเลยไปเข้าฝันเลย
เพิ่นเพิ่นเดินขึ้นไปบนบ้าน
อืม
แล้วก็แม่ชีสององค์
หลวงปู่สวงบ่
แม่น
พ่อทำ
จ้ะพ่อทำในหมู่บ้าน
ในบ้านในหมู่บ้าน
เพิ่นไปขอว่าว
หลวงปู่สวงเข้าฝัน
เข้าฝัน
อยากได้ว่าว
จ้ะ
โอ้โห
แต่เพิ่นก็ทำมาถวายแล้วใหญ่
แล้วก็ทำ
อ๋ออันสีขาว
อืม
หลายอันอยู่ค่ะ
นี่บ่
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อยู่แถวนี้นี่ใช่เลย
โอ้
ไม่มีที่แขวนบ่
ญาติญาติเอามาถวาย
ไม่มีที่แขวนบ่คะนี่
เพิ่นแขวนอยู่แต่ว่ามันร่วงลง ยังไม่ได้เก็บขึ้นใหม่
บ่
โหลมแรงเนาะ
อืม
ค่ะ ลมมันแรง
ค่ะ แล้วก็แม่แม่หอมดงไม่ได้มาบ่คะแม่ทรงแม่ร่างตะเคียนยักษ์อะค่ะ
วันนี้ไม่ได้มาค่ะ ปกติเพิ่นจะมาเพลทุกวันนะแต่วันนี้ไม่ได้มา
อืม
ไม่เห็น
สบายดีอยู่เนาะ
จ้ะสบายดีค่ะ
เลขแม่ตะเคียนเต็มเต็มเลยเนาะโอ้โหแม่นมากเนาะพี่เนาะแม่นจริงๆนะคะนี่แม่ตะเคียนยักษ์เนี่ย
เต็มเต็มเนาะ แม่นค่ะ ตรงนี้ก็แม่นคราวก่อนตอนน้ำท่วมก็เอาได้หนึ่งสี่หก
ตรงตรงหลวงปู่เนาะ
จ้ะ
หนึ่งสี่หกสามตัวตรง
จ้ะแล้วก็ที่เอาปู่มานั่นก็ห้าเจ็ดเก้าเนาะ
ค่ะใช่ค่ะเต็มเต็มสองงวดติดเนาะ
เต็มเต็มเลยจ้ะ
งวดแรกออกอะไรนะงวดแรกออก
หนึ่งสี่หกค่ะ ที่เอาตรงนี้ที่ที่น้ำท่วมที่ว่าไม่ได้ไปที่ต้นตะเคียน
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ ก็เข้าอยู่นี่เนาะ
แล้วก็หลวงปู่สวงอัญเชิญมาก็มันเข้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดเนาะ
จ้ะ
แล้วก็เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
ค่ะ
จ้ะ
แม่นจริง
สองงวดติดต่อกันเลยเนาะ
จ้ะ
ๆแล้วก็
สามงวด
แม่ตะเคียนยักษ์ก็เข้าเต็มเต็ม
เข้าค่ะ
เลขไม่เยอะเนาะแปดเก้าตรงๆเลย
ค่ะ น้องเขาก็ถูกอยู่นะแปดใบ
พี่ได้ไหม
ตีไม่ได้ เลขมันอันเยอะเนาะ
ไม่ซื้อ อ๋อมัน
ใน
ซื้อลอตเตอรี่ไม่ทัน
อั้น
เพราะว่ามันมันมันใกล้วันแล้วมันหาไม่
อ๋อเลย
อืม
ได้
ค่ะ
แล้วก็มีงานแห่กลองยาวเยอะด้วย
อืม
วันนี้ได้ซื้อนางรำไป เดี๋ยววันไหนไปเอาจะไปนางเอานางรำไปให้ด้วยนะ
อ๋อค่ะ
ซื้อแล้วนางรำ
จ้ะเห็นแล้วค่ะ
ค่ะ
นี่เอามาดูหน่อยเอามาโชว์นางรำหน่อยเพื่อ จะได้ไปน่าจะไปวันที่สิบเนาะไปเอา
อ๋อค่ะ
วันที่สิบถ้าไม่สิบก็สิบเอ็ดมีประมาณนี้สิบสิบเอ็ด
นี่นี่ค่ะ อยู่นี่ ในถุง
เอามาโชว์หน่อย
เดี๋ยวเพิ่นจะหาว่าโกหกเพิ่น
ครับ เอาโชว์แล้วพร้อมที่จะไปถวายนะครับ
จ้ะอ่าโอเค ได้แล้วนะนางรำ
อ่ะนางรำทีนี้ดูนี่นี่จะ
สีแดงด้วยเนาะใช่ไหมถูกเนาะ
นางรำค่ะ สวยค่ะ ถูกค่ะ
ที่แม่บอกวันนั้นเนาะ
ค่ะ
แม่บอกว่าสีแดง
สีแดง
สีแดงจริงๆเพิ่นอยากได้สีแดงกับสีเหลือง ก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้ได้เดี๋ยวเพิ่นจะหาว่าโกหกเพิ่น
อ๋อ
เนาะซื้อมาแล้วนะคะ
ครับ ซื้อมา
จ้ะ
ทีนี้แต่
แล้วนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะงวดเมื่อกี้น่ะงวดก่อนนั้นน่ะคือหาซื้อไม่ได้เนาะ
เพิ่น เพิ่นโมโห
โมโหคนไม่อยากลงเลย
<laughs> เพิ่นไม่อยากลงแล้วเพิ่นเหนื่อยโกหกเพิ่นเนาะ
บอกว่าเมื่อยเมื่อยเนาะเมื่อยจะให้เลขแม่นนะคะ
จ้ะ
ลงแล้วก็เลขแปดเก้าตรงๆ
จ้ะ
นะคะ
แต่งวดที่แล้วมันหลายหางเนาะเพราะไปจุดธูปด้วยน่ะ
กี่ ค่ะ
จริง ๆ อ่ะ เลขแม่ก็แค่สามเจ็ดห้าเนาะแล้วก็แปดเก้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอดีมันก็
ไม่เยอะ
มีเลขธูปด้วยห้าเจ็ดสองหรืออะไรนี่แหละเนาะ
ค่ะแล้วก็ไอ้แบงค์ยี่สิบเนาะ
จ้ะใบยี่สิบ
สองสองใช่ไหมแบงค์ยี่สิบมันมีสองสอง
ปก ปกติตรงนั้นน่ะ เลขมันจะไม่เยอะนะ
ค่ะ
แต่ที่เราจะไปไหว้วันที่เก้าวันที่สิบสิบเอ็ดนี่ รู้สึกว่ามันมีที่ตั้งไหมนางรำไม่มียังไม่มีเนาะมีฐานตั้งไหม
มี มี
มีอยู่เนาะ
มี มีโต๊ะนั้นได้ไหม
น่าจะได้เดี๋ยวต้องไป
ค่ะ เพราะว่าโต๊ะที่เอาไปถวายคราวก่อนยังอยู่
อืม อ๋อครับผม แต่
เดี๋ยวเวลาน้ำมาก็น้ำท่วมพัดไปอีก
น้ำท่วมจริงนะครับ
จ้ะ
แต่ตอนนี้แรงอยู่เนาะ
จ้ะ
ไม่เป็นไร
ถ้าใครอยากจะร่วมถวายผลมงผลไม้ก็
ก็ได้ค่ะ
ได้ได้เลยนะวันนั้นนะครับเราจะทำพิธีถวายผลไม้แม่อ่านะครับ
ค่ะ
จะมี
แม่ตะเคียน
แม่ตะเคียนนะครับ FC อยากร่วมก็ร่วมได้ด้วยนะครับเนาะ
ตามกำลัง
เดี๋ยวจะ ตามกำลังเดี๋ยวใส่เบอร์โทรเข้าไปเนาะ
จ้ะ
ใช้เบอร์โทรพินิจก็กลัวจะ
เอาให้แอดแล้ว
ลำ ลำบากในการรับนะครับอ่ะ
จ้ะ
เพราะวันนั้น
ฝากแอดก็ได้ค่ะ
ครับ
แล้วแต่น้ำใจ
เดี๋ยววันนั้นจะ
เพราะว่าที่ตรงนั้นแม่ให้แม่นมากเลยเนาะ
วาย
แม่นจ้ะ
แม่ตะเคียนยักษ์
แม่น
แม่ตะเคียนยืนต้นนะคะ
ค่ะ แม่น
เพื่อเพิ่นถูกหลายงวดแล้วเราไม่ยังไม่เคยได้ถวายผลมง
สิบกว่างวดแล้วเนาะ
ผลไม้อย่างดีเนาะ
สิบกว่างวดแล้วค่ะ
จ้ะ แต่ถ้าเพิ่นอยากจะได้อะไรเพิ่นจะบอก
ก็จะบอก
จ้ะ
บอกกับแม่ร่างใช่ไหมคะ
แต่นี้
จ้ะ
โอ้จะสื่อมาเลย
จ้ะ
อืม
แต่เราก็อย่าไปโกหกเด้อ
ค่ะเหมือนเหมือนเหมือนอยากได้
อันนี้ก็อยาก
เราโกหกกับเรา
นางรำเนาะ
เออ มันแพ้กับเราเองนะ
ใช่ถ้าถูกก็คือบอกว่าถูกเนาะ
จ้ะ
ถ้าไม่ถูกก็คือว่าไม่ถูก
แต่จริง ๆ เลขมันไม่เยอะนะ
ค่ะแอดมินก็ไม่เคยได้ <laughs> เลขก็ไม่เยอะเลขแม่นแต่ไม่ไม่ทำไมเนาะแอดมินไม่เคยได้สักที
ต้องจุดธูปขอเพิ่นด้วย
เนาะ
ใครที่ไปน่ะ ต้องจุดธูปตรงนั้นด้วย
บอกเพื่อนด้วยใช่ไหมฮะ
จ้ะเห็นแม่ชงเพิ่นบอก
อืม
ขอบอกกล่าว
อืม
แต่เราไปก็จริง แต่เราต้องจุดธูปขอ ขอเพิ่น
อืม
ครับวันนี้เอาทูบไปด้วย เดี๋ยวเป็นแพ็คเดี๋ยวซื้อไว้แล้วครับ ไปถวาย
จ้ะ
เอาไว้ไป
แต่วันนี้วันนี้พี่นิดเป็นคนจุดธูปขอปู่เนาะ
แจก
อ๋อ นี่ค่ะมาแล้วเลขหก
องค์หลวงปู่สวงนะคะตรงนี้
จ้ะ
ขอหลวงปู่สวงก่อนเนาะวันนี้
ก่อนที่เราจะไปแม่ตะเคียนยักษ์เนาะ
จ้ะ
ขอหลวงปู่หลวงปู่ก็ให้แม่นเหมือนกัน
ให้แม่นค่ะ
นะคะ
เลขอะไรมาแล้วพี่นิด
เลขหกค่ะ
หกมาแล้วเนาะ
หกมาแล้ว
ทำไมมันไหม้ช้าจังเลยไม่ใช่มันจะหักหรือเปล่านะ
ไม่หัก เร็วอยู่
หกมาเลยเนาะ
จ้ะ
หกของคู่นะครับ
ค่ะ สองคู่
ถ้างวดนี้แม่ให้อีกก็จะเอานางรำจริง ๆ ไปรำให้ท่านเลยนะครับเนาะ
ค่ะ
จากนางรำไปรำไม่เลย
ค่ะ
เนาะของแท้ไปเลยเนาะ
จ้ะ
อืมอันนี้เอาแค่คุณท่านไปไว้ก่อนว่าแม่ก็อยากได้นางรำมา
จ้ะเพิ่นอยากได้
คือน่าจะเป็นบริวารของท่านนะอยากได้ไป
ค่ะบริวารของท่าน
เดี๋ยวท่านเหนื่อยๆมาก็จะมีนางรำรำให้ดูหรือเปล่าเนาะ
เพราะว่า เพราะว่าอันเก่าน้ำพัดไปหมดเนาะ
วันเก่ามีแต่ก่อนมี
มี
อืมสมพอเพิ่นอยากได้
มีช้าง มีม้า มีหมดละ
อืมมาแค่สองตัวพี่นิด
แต่ ค่ะ มาสองตัวค่ะ หกศูนย์
อืม ทำไมมาแค่สองตัวไม่มาอีกเลย มาแค่หกศูนย์บ่
ค่ะ
อื เลขถูกลุง
สงสัยเพิ่นให้แค่นี้แหละหกศูนย์เก้าศูนย์นะ
อภินิจโชว์หน่อยสิหกศูนย์เก้าศูนย์ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะเลขถูกอภินิจตัวใหญ่ๆเลย ตัวแค่สองตัวเพิ่นให้แค่สองตัวบ่
ฮะ ค่ะ
ตัวเบลอเลยอ่ะ
อันนี้ขีดออกเลยเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องคิดก็ได้จ้ะ
มัน
แต่เขียนใหญ่
ตัวใหญ่ๆเลยอ่ะ
อะเขียนให้หน่อยเอาเขียนเนาะ
ๆเขียนให้หน่อยเขียนให้หน่อย
เพิ่นได้เลขอ่ะ
อ๋อ คนจะถูกแปดเก้า
อืม
อืม
ค่ะ
ไม่ต้องคิดผิด
ไม่ต้องเขียนก็ได้ค่ะแต่เขียนตัวใหม่เพิ่ม
เขียนเพิ่มตัวตัวใหญ่ๆเลยกะ
ตัวใหญ่
หกใหญ่ๆเลยเออนั่น
อืมนี่แหละ
นั่นแหละ
ๆนี่แหละมองชัด
อืมอ๋อ
เออ นี่แหละ ได้แค่นี้นะเนาะพี่นิดนะเลขหลวงปู่สวง
ค่ะได้หกศูนย์
หก
เลข
ครับหกศูนย์
ศูนย์
หลวงปู่สวงกระท่อมหลวงปู่สวง
นะครับนี่หก แม่นไหมพี่นิดแม่นไหมเลข
แม่นค่ะ แต่เคยมาขอเพิ่นตอนนั้นก็ได้นะ
อืม
ที่พี่ว่าได้สามตัวใช่ไหม
จ้ะ
อะไรนะ
หนึ่งสี่หก
หนึ่งสี่หกงวดหนึ่งสี่หกเนาะ
จ้ะ
อืม
นี่ก็ยังถูกเลยนะคนสวยนี่